สวัสดีครับทุกคน มาพบกับผมกอล์ฟจินะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาตกปลา midnight ที่คลองรังสิตนะครับ ตอนนี้หมายของผมอยู่ตรงหน้าโรงเรียนสยามอินเตอร์นะฮะ ข้างหลังผมนี่ก็จะเป็นหมายนะฮะคลองรังสิตอยู่ข้างๆโกบอยนะฮะ ร้านก๋วยเตี๋ยวโกบอยเนี่ยฮะ ตรงข้างหลังเนี่ยก๋วยเตี๋ยวเรือโกบอยฮะ
Okay.
ข้างหลังผมนี่ก็จะเป็นหน้าโรงเรียนสยามอินเตอร์ครับผม อ่า เพิ่งเลิกงานมาครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลามาถึง <laughs> หนึ่งทุ่มแล้วครับ หนึ่งทุ่มแล้ว เดี๋ยวขอเตรียมอุปกรณ์ก่อนครับ เดี๋ยวมีเพื่อนมาตกด้วย กำลังตามมาแต่มาไม่ถึงนะ มันมีปิกนิกกันนิดหน่อยฮะ ปิ้งย่าง อ่า วันนี้จะได้ปลามาย่างหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวให้ดูสภาพหมายตอนคืนครับ บรรยากาศดีครับ บรรยากาศดี เดี๋ยวไปดูครับ ไปชมกันครับเหยื่อวันนี้ครับ ก็เป็นเหยื่อสูตรผมเองนะครับ ลองมาเทสดูที่คลองรังสิตครับ
Okay.
มาจะได้ปลาไหมวันนี้ เหยื่ออ่อยด้วยครับ เดี๋ยวผมก็จะใส่น้ำหมักผลไม้รวมที่ผมทำหมักไว้นะ ผสมไปด้วย อันนี้เป็นน้ำมันพืชนะฮะ น้ำมันพืช น้ำมันพืชใหม่ ใส่ไปสักหน่อยนึง เพิ่มความมัน ไม่ต้องเยอะ เคล้าให้เข้ากัน ได้แล้ว ออกเหนียวเหนียวนิดนึง ได้แล้วครับ ไปลุยกันเลย
ไม่ได้เว้ย
นี่ปลาอะไรวะ
เอาเลยเอาเลย
เดี๋ยวหลุดทำดีๆเพื่อนตกน้ำนะเธอ
อุ้ยหลุด
เธอไปดึงมันเปล่าหลุดเลย ปลาอะไรปลาดุกอ่ะ
ใหญ่ด้วย
ตัวใหญ่อะดิใช่
ก็มืออันเดียวไม่กูจะปล่อยแล้วมึงตอนแรกมึงบอกให้กูทั้งกูมือเดียวไม่ไหวให้กูปล่อย
ไซนี้ยื้อได้อยู่
แสดงว่ามันดึงแบบอันนี้ไงพอเธอ ก็เลยดึง ต้องปล่อย
ตาไว้เฮ้ย
ตัวใหญ่ด้วยอะเมื่อกี้เนี้ย
หลุดครับแล้วนะหลุดครับตัวแรก
เห็นหัวเลยอะ
หายไปทีหายไปแล้วครับ โอ้โหไม่ทันครับ ว่าแล้วไง รออยู่ เข้าแล้วครับ มีแววจะได้ว่ะ โอ้ยโอ้ยโดนโดนโดน
ต้องตัก
สู้สู้สู้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไป
เฮ้ยเฮ้ย
ไปเอาเพื่อนก่อนเรากลับอีก
ใจเย็น ปลาดุกนี่มา
แก้วฉันไปดูเพื่อน
โดนโดนโดน
โอ้
โดนได้ไหม กูเพื่อนกูตกน้ำกูจะกลับ
ถอดรองเท้าเลยเหรอ
กูลืมไม่ใช่ดีนะหน้าไม่โดนนะโดนไหมน่ะ ไม่โดน
เฮ้ยสองรอบแล้วนะ โดนไหมกูโดนไหมหรือเปล่า
ไม่โดนรอดไปเลย
ล่วงตึ๊กลงไปเลยเหรอ
กระดุกกระดุก ข้างนี้มันแข็ง
แม่ตกให้แต่ปลา
ดูดูดูหลังกล้องไม่เห็นป่ะ
เหรอ
ปลาดุกครับ เห็นไหม ปลาดุกครับนะนะโอ้โหตัวแรกมาแล้ว เห็นไหม โอ้ปลาดุกไซส์สวยเลยครับ นี่ฮะ ปลาดุก นะ
มาท้องปะวะไปท้องตกป่องวะ
กินอาหารไง เห็นไหม
เห็น
ตัวลงมาเป็นน็อก
อันนี้มันเพิ่งปี ได้ปีเดียว สองพัน เดี๋ยวถ้าคล้ายๆกัน สี่ ห้า ร้อนว่ะ
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
เฮ้ยเฮ้ยได้ด้วยวะ เฮ้ย
เอาเมื่อกี้วิทย์ได้เลยเหรอ
อุ้ย
ฉันก็ว่าทำไมเบ็ดมันหลุด
อะไรวะ
ลงมา
เออ
เอาเอาเอาไข่ข้างล่างทำดีๆนะร่วง
โอ้ ปลาหมอครับนะนะ
โอ้อ้วนด้วยปลาหมอท้องตก
ปลาหมอครับไซส์สวยเลยครับ
บอกไป
วิทวิทแบบสุดตัวขึ้นมาแบบโอ้โหอะไรวะพวกนี้
เออเราก็นึกว่าเบ็ด ร่วงน้ำก็เลยรีบดึง
กูไม่ทันออกแรงเยอะกับมึงมึงดึงขึ้นแล้ว
มาแล้วปลาหมอ สำหรับค่ำคืนนี้ก็มีผลงานให้นะนะ ได้รับชมกันนะครับ ปลาตัวแรกที่หลุดไปก็น่าจะเป็นปลาตะเพียนครับไซส์สวยเลยฮะ แล้วก็ได้ปลาดุกไซส์สวยมาอีกหนึ่งตัวครับแล้วก็ปิดฉากด้วยปลาหมอครับ สำหรับค่ำคืนนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ